สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยฮะในวันนี้ครับวันคริสต์มาสช่วงปลายปีครับผมทางเราเนี่ยก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางกลางปีผู้จัดงาน Bike of the Year ครับทุกปีปีนี้เนี่ยเราน่าจะได้รับเกียรติเป็นประมาณปีที่ 8 ติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับ Bike of the Year 2025 ครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการทดสอบนะฮะและรถที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยต้องบอกว่านับร้อยคันเลยทีเดียวนะจริงๆมันต้องบอกว่ามีฝั่งซ้ายด้วยแหละเพราะว่าคือฝั่งเนี้ยก็จะมีในเรื่องของ EV Bike เพิ่มเข้ามานะครับจริงๆอ่ะ EV Bike อ่ะเริ่มมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับการทดสอบ Bike of the Year 2024 แล้วแต่ปีนี้ก็มีการส่งรถ EV เพิ่มเข้ามาด้วยกับพวกรถที่เป็นเครื่องยนต์นะครับอีก 80 เกือบ 90 รุ่นด้วยกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวการทดสอบ Bike of the Year จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีเกณฑ์การคัดเลือก station การทดสอบเป็นไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้รับชมกันอีกทีนึงครับ นี่นะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมก็จะมีการ แยกนะครับในส่วนของรถทดสอบถ้าเป็นรถเครื่องเนี่ยก็จะแบ่งเป็น category ของกลุ่มพวกรถเล็กนะครับรถเล็กเนี่ยคือเขาจะจัดมาอยู่ ฝั่งนี้นะครับแทบทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะก็จะมีตั้งแต่ พวก รถ Family Bike นะฮะแล้วก็รถ AT ทั้งหลายนะครับที่เรียงหน้ากันอยู่ตามนี้เลย หลากหลายโมเดลมากนะครับไปจนถึงไล่มาทางด้านเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของพวก Big Scooter ในช่วงคลาสประมาณ 300 นะครับ 300 ถึง 400 เลยนะเนี่ย 400 อย่าง BMW แล้วก็ T-Max นะครับช่วงพิกัด 500 กว่านะอันนี้ก็คือฝั่งของรถ AT ทั้งหมดครับแล้วก็เริ่มไล่ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มของ รถ Big Bike ในส่วนของ Sport Naked นะครับนี่ ฝั่งนี้ก็คือมีการจัด เรียง กันแบบนี้เลยนะฮะก็จะมีตัวเล็กมาร่วมด้วยนะอย่างเนี้ยฮะ MT15 Speed 400 ไปจนถึงพี่ใหญ่ระดับ CB 1300 ซึ่งตัวนี้เป็นรถที่เสียงนุ่มและหวานที่สุดในงานทั้งหมดนี้แล้วครับ โอเคแล้วก็ทาง ด้านนี้นะทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็น รถ แนวแบบ ลุยขึ้นมาแล้วครับ ทั้งฝั่งที่เป็นรถ Enduro อย่างตระกูล CRF อันนี้ Himalayan นะครับที่เป็น Adventure Bike CRF Rally อะไรพวกเนี้ยครับ มีนี่มาด้วยครับ Hyper Motard สูบเดียว V-Strom น้องเล็กอะไรพวกนี้นะครับผมไล่มาเป็น Adventure ไซส์กลางและ อย่างพวกตัวตระกูล NC ที่เป็น Touring นะครับ Transalp มีตระกูล GS 900 2 โมเดลมาด้วยนะครับ พวกนี้ก็ เรียกว่าเป็น mid size adventure ขยับขึ้นมาก็ พวกนี้ระดับตัว 1000 ซีซีบวกนะครับทางแอฟริกา Twin Pan America GS 1300 พี่ใหญ่ Desert X ตัวนี้ช่วง 900 กว่า ซีซีนะครับ แล้วก็ Tiger ประมาณนี้นะครับสำหรับตระกูล Adventure แล้วก็ด้านนี้ฮะคือจะเป็นสาย Grand Touring นะครับ RT นะครับตัว R1250 RT ไล่ลงมาครับ ก็เป็นพวก Cruiser Touring นะครับฝั่งนี้ ด้านนี้ครับก็เป็นฝั่ง EV นะ โอ้นี่ครับ ทางคาวาซากิส่ง Ninja EV มาด้วยนะ ผมยังไม่เคยขี่เลยนะครับสำหรับตัว Ninja EV เดี๋ยวคงได้ลองกันในวันนี้นะฮะ เอาละครับและสำหรับ station การทดสอบนะฮะคือเราอ่ะจะมาทดสอบกันที่สนามพีระคาร์ทนะครับไม่ใช่ฝั่งของ circuit ใหญ่นะก็คือฝั่งของสนามโกคาร์ทเพราะเป็น track เล็กครับเราจะเน้นในเรื่องของแบบความคล่องตัวอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้เน้นขี่ทำเวลานะการทดสอบ Bike of the Year เพื่อเน้นสำหรับการใช้งานบนท้องถนนในชีวิตประจำวันครับผมหลักๆเนี่ยก็คือเราจะขี่ตามคอร์สของสนามนะครับก็คือตาม layout ของ track นั่นแหละแต่ว่าจะมีการเพิ่ม station เข้ามาประมาณ3 station ครับซึ่งจุดแรกเนี่ยก็จะเป็น suspension test นะฮะตรงนี้ฮะก็คือจะมีการวางคล้ายๆแบบลูกระนาดเล็กนะครับอย่างเงี้ยจำลองเอาไว้เพื่อทดสอบในเรื่องของตัวระบบการสะเทือนแล้วก็ถัดมาครับก็คือวาง pylon ให้เรา slalom นะซึ่งรูปแบบของการ slalom ที่เนี่ยครับผมก็จะไม่ใช่ slalom ที่เป็นแนวตรงทั่วไปนะครับจะวางแบบเยื้องเยื้องเยื้องอย่างเงี้ยเรียกว่า pylon snake ครับเอาไว้สำหรับทดสอบในเรื่องของความคล่องตัวคันไหนพลิกเลี้ยวได้คล่องแคล่วมากกว่ากันนะฮะแล้วก็วนรอบ track ไปจนเกือบครบ1รอบครับก็จะมาที่ brake test นะครับซึ่งเป็น station สุดท้ายทางด้านนู้นนะก็คือจะให้เรา Mark จุดเบรกครับเป็น pylon คู่แล้วก็ให้กำเบรกดูนะว่าเรื่องของระยะการเบรกเนี่ยครับคันไหนสั้นยาวอะไรยังไงการตอบสนองของเบรกแต่ละคันเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็คือ station การทดสอบทั้งหมดนะครับของการคัดเลือก Bike of the Year 2025 ครับซึ่งที่จริงก็ต้องบอกว่าเกือบทุกๆ ปีแหละเราก็จะ test กันที่นี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มี station ประมาณนี้ และสำหรับการทดสอบ Bike of the Year นะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น 2 วันนะ ในวันแรกเนี่ยครับเราจะทดสอบในส่วนของรถเล็กก่อนนะครับ พวกรถที่ CC น้อยๆนะ แล้วก็ไปที่ช่วง บ่ายขึ้นมานะครับ ก็จะสลับมา test ในส่วนของรถ EV แล้วต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยรถ EV ส่งเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับแบบประมาณ 20 กว่าคันเลยนะ จากปีที่แล้วนี่คือแบบนับคันได้นะฮะตอนนี้คือแบบรถ EV เทรนเริ่มมาแล้วก็มีส่งเข้ามาให้ทดสอบกันเยอะมากขึ้นครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะในส่วนของรถบิ๊กไบค์ทั้งหมดนะครับจะต้อง test วันที่ 2 แต่เนื่องจากแบบวันแรกอะไรเงี้ยเวลาเหลือนะครับก็ทางทีมพี่ๆ staff นะครับก็คือเข็นรถบิ๊กไบค์บางส่วนเนี่ยเข้ามาให้ test กันตั้งแต่วันแรกเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่ารถบิ๊กไบค์เนี่ยมันเยอะมากหน้าหลายตามากนะครับทั้งในฝั่งของรถสปอร์ต naked touring นะครับสาย adventure power cruiser นะครับ grand tourer เลยเนี่ยมันเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วมี big scooter อะไรพวกนี้อีกเขาก็เลยแบบถ้า test อะไรได้นะครับก็คือเอาเข้าไปวันแรกก่อนเลยวันที่ 2 จะได้แบบค่อยๆ ทยอยทดสอบกันไปนะครับเพราะว่ารถทั้งหมดอย่างที่บอกนะครับหลัก100กว่าคันนะครับเอาละครับก็จบลงแล้วกับการทดสอบคัดเลือก Bike of the Year 2025 ในปีนี้นะครับโอ้โหรถมากหน้าหลายคันมากๆครับระดับ100กว่าคันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของผลนะครับว่าคันไหนจะได้รางวัลอะไรยังไงบ้างเนี่ยทางกลางปีครับเขาจะประกาศช่วงประมาณต้นมีนานี่แหละก่อนที่จะเริ่มงานบางกอก International Motor Show 2025 นะครับและแน่นอนถ้าผลออกมาแล้ว เดี๋ยวทางทีมงาน MotoRival แล้วครับจะรีบมาอัปเดตผลการคัดเลือกให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอนเอาเป็นว่ารอฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ